ของผู้ชาย3นิ้วเล็กมากไหมคะเป็นคำถามจากคุณผู้หญิงค่ะคุณหมอ
ปกติก็ประมาณ10เซนนะคะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณวัดตอนแข็งตัวหรือว่าตอนอ่อนตัว
อา
ฉะนั้นถ้าอ่อนตัว7เซนเนี่ยไม่มีความหมายค่ะก็พอยืดมาเขาอาจจะเป็นอะไรจากหนอนกลายเป็นไม้กระบอกได้นะคะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับอะไรนะคะ
อืมๆ <laughs> ค่ะ
ข้อที่1ก็คือวัดตอนไหน
อืม
อันที่2ที่คุณวัดเนี่ยมันวัดจากไหนถึงไหนด้วยน้องตัง
ค่ะ
อันที่3ลองใช้ก่อนดีไหม ประสิทธิภาพอาจจะดีกว่าพวกยาวยืดแต่ว่าไร้น้ำยาอะไรเงี้ยนะก็ว่าไปนะคะจะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เรื่องขนาดเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในความกังวลโดยเฉพาะเด็กๆอ่ะพออายุมากขึ้นได้ใช้การไปแล้ว
อืม
ก็จะรู้สึกว่าsize not matter โอเค
ค่ะ
นะโดยเฉพาะคนที่มีคู่ครองแล้วบางคนก็มีแฟน นะคะก็โอเคดังนั้นจะเป็นความกังวลของน้องๆวัยรุ่นนะคะโดยเฉพาะไปอ่านข่าวหรือไปดูพรทำไมมันตั้งโดขนาดนั้นทำไมของเราเนี่ยมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีความวิตกกังวลอยากกังวลค่ะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพกับขนาดอาจจะไม่ได้ไปด้วยกันทุกครั้งนะคะ
อา
รักคืออะไร